สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำเปียกสาคูต้นนะคะ สาคูต้นนี้เราได้ เม็ดสาคูมาจากทางใต้ของประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้เราจะทำในสูตรใช้เม็ดสาคูต้น 100 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดง 50 กรัม น้ำ 600 น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อนชา งาขาวบุบคั่วแล้วบุบนะคะ เพื่อจะได้หอมนะคะ ทีนี้เราก็จะเติมรสชาติสีสันลงไปในขนมอีกก็คือ วันนี้เรามีขนุนก็เลยใส่ขนุนเข้าไปนะคะ เราจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เราชอบจะเป็นมะพร้าวอ่อนหรือว่าข้าวโพดที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายใส่เข้าไปก็ได้นะคะ เสียงที่ เป็นดนตรีอยู่นี้คือเสียงเครื่องซักผ้านะคะ ดนตรีธรรมชาติค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปต้มค่ะ ต่อไปก็เป็นการต้มนะคะ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ให้ไฟกลางไปถึงไฟแรงนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ ค่อยใส่สาคูลงไปทีละน้อย แล้วก็กวนคนไปเรื่อยๆ อย่าให้ติดหม้อนะคะ กวนไป กวนไวๆนะคะ แป๊บเดียวก็จะสุกแล้ว อันนี้คือเรา ต้ม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่เกลือ ใส่เกลือ รู้สึกจะคนช้าไปเลยเป็นก้อนสักหน่อย แป๊บเดียวสาคูก็จะสุก สาคูไม่ค่อยสวยเลย เราคนไปให้สาคูสุกนะคะพอสาคูสุกเราก็จะเติม อะไรล่ะขนุนใส่ขนุนลงไปหรือว่าเรามีอะไรจะใส่เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป สุกแล้วก็ปิด โอ้ไม่ค่อยสวยเลย ตอนนี้เราก็ใส่ อะไรล่ะขนุน ใส่กะทิ ด้วย กะทิ ใส่งาคั่ว เสร็จแล้วค่ะ ทานได้เลย ทานได้เลยค่ะ